มีเรื่องเล่าจากจีนไหม เล่าอะไรดี หนูได้เพื่อนใหม่ด้วยแหละ คือหนูเดินไปซื้อของใช่ปะคะ คือเราก็จะแบบแยกกันเป็นกลุ่มๆใช่ไหม ซึ่งหนูก็แบบไปคนเดียวโซโล่ไปแบบห้างที่ประเทศจีนนะคะ ก็เดินเดินไปเดินมาแล้วก็ คือมันไม่มีใครพูดภาษาอังกฤษได้เนาะ ไอเราก็ต้องแบบชี้ชี้ชี้เอา แล้วคือมันมีอยู่ร้านหนึ่งเขาพูดภาษาอังกฤษได้ เขาพูดภาษาอังกฤษได้ ก็เลยพูดคุยกันแล้วก็นั่นแหละค่ะ เขาก็พาหนูแบบ คือมันมีอุบิเหตุอันหนึ่งเกิดขึ้น ปกติเวลาหนูไปต่างประเทศอะหนูจะใช้บัตรประเทศลาวนะคะ บัตรประเทศลาว บัตรทองไว้รูดรูดรูดใช่ไหมคะ แต่เหมือนช่วงนี้แบบที่ลาวมันมีปัญหาเรื่อง rate เงินอะ <laughs> get feel ปะแล้วบัตรหนูมันรูดไม่ได้ หนูก็เลยบอกเขาว่า เฮ้ยเธอแถวนี้แบบมีตู้ ATM ไหม ฉันจะไปกดเงินสดให้ เขาก็บอกว่า อ๋อมี แต่ว่าถ้าฉันบอกทางเธอน่าจะไม่เข้าใจ เดี๋ยวฉันพาไปละกัน หนูก็เลยเออ ก็เดินไปกับเขาสองคน ต้องแตงต้องแตงต้องแตง แล้วก็ add อันนั้นกัน เขาเรียกว่าอะไร add Alipay อะเป็นเพื่อนใน Alipay แล้วทีนี้หนูก็จ่ายเงินสดเขาไป เสร็จเนาะเขาพาไป ATM แล้วหนูก็จ่ายเงินสดไป แล้วก็กลับร้าน เอ้ยกลับโรงแรมไป สักพักตอนเย็นเขาก็ถ่ายรูปมาว่าแบบ เธอเสื้อผ้าแบบนี้มันแบบมันเหมาะกับเธอมากๆนะ คือหนูมีแชทไว้ เขาเขียนเป็นภาษาจีนนะ หนูก็ต้องใส่ Google Translate แล้วก็แปลเป็นภาษาจีน เอ้ยจีน ภาษาจีน แล้วก็ส่งให้เขาคือเขาก็ส่งรูปเสื้อผ้ากับหมวกมาว่าแบบ เฮ้ยมันน่ารักมากๆ เธออยากซื้อไหมเนี่ย พรุ่งนี้เธอกลับแล้วฉันสามารถส่งไปที่โรงแรมเธอได้นะ มันมีแอปขนส่งชื่อว่าดาด้าปะดาด้าหรือดีดีอะไรสักอย่าง หนูก็เลยแบบ เอ้ยน่ารักดีนะ เธอมีสีชมพูไหม เธอมีสีฟ้าไหม เขาก็ถ่ายมาเฮ้ยมีนะเธอ สรุปสั่งซื้อออนไลน์ค่ะ เป็นภาษาจีนบอกเขาว่า เอาเสื้อสีชมพูหนึ่งตัว เอากระโปรงหนึ่งตัว ชุดที่หนูใส่ที่กับพี่ภูมิอ่ะจะตาตาตาเห็นปะคลิปนั้น เออ นั่นแหละ มันคือชุดตัวนั้นเลย หนูก็เลยสั่งซื้อกับเขา แล้วเขาก็ส่งมาให้ ซึ่งก็คุยกันเป็นภาษา Google Translate จบ ดีดีดาดาที่เป็นนักร้องไม่ใช่ จังหวะตกหลุมรัก ไม่ใช่ มันคือแอปขนส่งประเทศจีนนะคะ หนูจำชื่อไม่ได้ว่ามันคืออะไร แต่มันคือดีดีหรือดาดาเนี่ยแหละจำไม่ได้จริงๆดาดาแอปดาดาปะจำไม่ได้อะแอปดีดีใช่เออแอปดีดีค่ะ